กรณีที่เราเลือกใช้เครื่องมือที่เป็นพวก brush นะครับ เราจะพบว่าเราสามารถที่จะ เรียกใช้ brush ที่เป็นลักษณะต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นรูปต้นไม้หรือว่าต้นหญ้าอะไรแบบนี้ กรณีที่ brush ที่เราต้องการไม่มีใน preset เหล่านี้เราสามารถสร้างขึ้นมาเองได้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ผมอาจจะสร้าง brush ที่เป็นลักษณะเหมือนก้อนเมฆก็แล้วกันนะครับ วาดขึ้นมาเป็นก้อนเมฆ สมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับ เหมือนไหมครับ เราสามารถ define ได้โดยการ ใช้ selection drag นะครับ เพื่อเลือกบริเวณก้อนเมฆเหล่านี้นะครับ แล้วก็บอกว่า edit นะครับ แล้วก็บอกว่า define brush นะครับ โปรแกรมก็จะออกมานะครับ ผมอาจจะบอกว่า cloud นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมี brush แบบนี้มาใช้นะครับ เลือกมาที่นี่ ถ้าเราไปดูที่ brush tip shape จะพบว่าเราก็จะมี brush ที่เป็นก้อนเมฆ นะครับ ซึ่ง ผมอาจจะใช้ในลักษณะที่ วาดทีละอันก็ได้นะครับ แบบนี้ คล้ายๆสแตมป์ไป นะครับ หรือว่าจะวาดเป็น brush แบบนี้ก็ได้ นะครับ นอกจากนั้นนะครับ กรณีที่เรามีลักษณะที่เป็นรูปภาพนะครับ สมมุติว่าผมไปดูที่ไฟล์นะครับ หาภาพเป็นการ์ตูนการ์ตูนอะไรสักอันหนึ่ง เพราะว่าผมมีภาพหมีภู อยู่ที่นี่นะครับ โอเค เราก็สามารถที่จะ define brush จากรูปภาพได้ด้วยนะครับ วิธีการที่ง่ายที่สุดเราก็คือทำ selection แบบนี้แล้วก็ define เลย แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดูไม่สวยถูกไหมครับ เราก็ควรจะทำการลบ background ออกไปนะครับ เพื่อให้รูปดูสวยงามนะครับ โดยใช้ filter extract นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็เรียนกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของการทำ selection ตรงนี้ผมทำเร็วๆนิดหนึ่งเพราะว่า จะได้ไม่เสียเวลามากนะครับ ส่วนถ้าอยากทำให้ดูสวยงามก็ ต้องประดิษฐ์ประดอยกัน กดโอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้นะครับออกมา ถ้าเราอยากจะใช้คำสั่งนะครับ trim ก็ได้นะครับ จะได้ทำให้ selection เหลือน้อยหน่อยนะครับ เราก็จะ select ง่ายขึ้น เราอาจจะใช้คำสั่ง select all โดยการกด control A เลยก็ได้นะครับ จะได้มาทั้งหมด สั่ง edit นะครับ บอกว่า define brush เราก็ตั้งชื่อว่า pool ตอนนี้เราถ้าเราสั่งไฟล์ new ขึ้นมานะครับ ผมก็จะไปที่ brush อีกแล้วกันต้องเลือกเครื่องมือก่อน ที่ brush นะครับ ผมก็จะตั้ง brush ขึ้นมาเป็นหมีพูตัวนี้นะครับ ให้ spacing ห่างๆหน่อยนะครับ แล้วเราไปที่ shape dynamic เนี่ย angle jitter เราให้เป็นมีการหมุนหมุนตัว กับอีกส่วนหนึ่งคือ color dynamic ผมให้มีการเปลี่ยนแปลงสีด้วยนะครับ รวมถึงตั้งค่า hue saturation ให้มากๆหน่อยนะครับ แล้วก็ทำการ define สีต้นทางนะครับ ให้เป็นแดงแล้วก็ปลายทางเนี่ยให้เป็นเหลืองนะครับ ก็จะได้ brush ออกมา เรายังคงสามารถย่อขยาย brush ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำการวาดก็จะได้อะไรที่เป็นแบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราเปลี่ยนคู่สีมั่ง เป็นแดงกับน้ำเงินก็จะออกมาแนวๆนี้ครับ ตรงนี้ก็ลองทำใช้กันดูนะครับ ก็เป็นลูกเล่นสนุกๆนะครับ ที่ทำให้เราสามารถที่จะนำ brush ไปใช้ได้ แล้วก็ถ้าชอบใจ brush เหล่านี้อย่าลืมเราสามารถทำการเซฟได้นะครับ โดยการสั่ง new to preset อาจจะบอกว่า pull color full brush อย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งต่อไปเราก็คลิกเลือกที่นี่ก็สามารถใช้ brush ตัวนี้ได้เลยนะครับ